สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เปิดภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ แต่ว่าโรงเรียนของเรายังไม่สามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้ เด็กๆพบกับครูบีทางคลิปแบบนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้เด็กๆเรามารู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เป็นความปลอดภัยรอบๆตัวเด็กๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมวันนี้จะเรียนเรื่องอะไร กับกิจกรรมอันตรายมากมายนัก เพราะว่ารอบๆตัวของเด็กๆนะมีสิ่งที่เป็นอันตรายเยอะแยะเลย เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆคะเลือกภาพสิ่งของที่เป็นอันตรายต่อตัวเรา เป็นรูปอะไรนะ กระจกหน้าต่าง แล้วก็ขวดน้ำนะคะ เด็กๆคะอะไรที่เป็นอันตรายคะ ระหว่างหน้าต่างแล้วก็ขวดน้ำ เอ๊ะหน้าต่างนั่นเอง หน้าต่างมีรอยแตกอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องระวังนะคะ ต่อไป ซองกระดาษที่เป็นถุงค่ะ แล้วก็ขวด โอ้โห ขวดน้ำแตกแหลมคมมากเลย เด็กๆต้องระวังอย่าเข้าใกล้นะคะ แล้วก็อย่าเล่นขวดที่เป็นขวดแก้วนะคะ ต่อไปค่ะ คอมหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็เหยือกน้ำ เอ๊ะไหนเป็นอันตรายนะ คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีรอยแตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีไฟฟ้า อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเด็กๆได้ ต่อไปค่ะ แก้วน้ำกับที่ฉีดพ่นน้ำ อะไรนะที่เป็นอันตราย แก้วน้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีรอยแตกใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเห็นแก้วที่เป็นรอยแตก เด็กๆอย่าเอามาใช้นะคะ ต่อไป หนังสือพิมพ์กับโน้ตบุ๊ก เอ๊ะอะไรเป็นอันตรายนะ โน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีรอยแตกแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้า ซึ่งเป็นอันตรายสำหรับเด็กๆนะคะ กระจกกับดอกไม้ ดอกไม้แสนสวยไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆ แต่ว่ากระจกเด็กๆต้องระวังนะคะ ถ้ามันตกแตก แล้วก็จะมีเศษของกระจกบาดเด็กๆได้นะคะ ต่อไปขวดน้ำกับโทรศัพท์มือถือ สิ่งที่เป็นอันตรายก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมมีรอยแตกร้าวด้วยระวังนะคะ กระจกเนี่ยแหลมคมบาดเด็กๆได้ ต่อไปเรามาดูภัยพิบัติต่างๆนะคะ ฝนตกจะทำให้เกิดน้ำท่วม พายุ โอ้โห ถ้าพัดมารุนแรงทำให้บ้านพังได้นะคะ แล้วก็ไฟไหม้ ถ้าเด็กๆพบเห็นไฟไหม้ต้องรีบบอกผู้ปกครองเลยนะคะ ต่อไปแผ่นดินไหว ถ้าเกิดแผ่นดินไหวคลื่นๆ เด็กๆรีบวิ่งออกมาข้างนอกตัวบ้านเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ แล้วพบกับครูบีบีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ